สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูครับคุณพ่อนะครับในช่างนะครับ ปูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องบ้านนะครับ วิธีการปูกระเบื้องที่ถูกต้องนะครับ ผมนะร้านเลยนะครับ ผม นี่เลยกระเบื้อง สี่สิบนะครับอ่ากระเบื้องสี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีการปูกระเบื้องนะครับ นี่ปูไปเบิ้งส่วนผสมของปูนดีกว่า ลงใส่ใส่จักจักปูนจักสอบจักถุงนี่
มันก็แล้วแต่มงอันมงมงมงจะปูกระเบื้องมันต่ำสูงแต่ว่าร่างร่างบอลก็
อ่า
สิบคุต่อลูก
อ่าสิบคู่
ถ้ามงมันหนาก็สิบสอง
อ่า
แล้วก็ถึงสิบสี่ตัวลูก
จำเป็นหยังจำเป็นหยังต้องเฮ็ดให้ปูนมันเหนียว จำเป็นบ่
ครับจำเป็นเพราะว่ามันมันก็เขาใส่ใต้ใต้เกินมันก็กระเบื้องจะร่อน
อ่า ครับ
เพราะว่ามันมันใต้หลายเกินนะ
โอ้ ให้มันเหนียวมันเหนืดมาอ่าเวลาปูกระเบื้องปูง่ายเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องดูนะครับ วิธีผสมปูนนะครับ
อันมือนี่เนี่ยมือนี่ตัวนี้เนี่ยสิบสอง
นี่
สิบสองสิบสองคู่ต่อหนึ่งลูก
ครับ
หรือว่า
สิบสองสิบสองคู่เนาะสิบสองไส้เนาะ
ตามที่
ไส้สิบสองคู่ปูน
ครับปูนต่อหนึ่งลูก
นะต่อปูนลูกหนึ่งอ๋อต่อปูนก้อนหนึ่งลูกนะครับ
ถ้าถ้ามีจุดบางเลยก็จะ อันซ้ายสิบ
อืมแล้วแต่จุดนะปูหนาปูบางนะครับ ผมพี่น้อง เดี๋ยวก็มาเบิ่งวิธีการของเพิ่นนะครับนะผมพามาเบิ่งในช่างนะครับปูกระเบื้องแบบใดนะครับ แมนเมดแหละครับเมดล้างนี่แหละครับเพิ่นจะปูไปเรื่อยนะครับ นะ ก็มาดูคุณพ่อปูนะครับนี่ ช่างมืออาชีพนะครับทำมาแล้วครับหลายประเทศนะครับดูไบกาตาร์นะครับ ญี่ปุ่นนะครับเราไปมาเมิดทุกประเทศแล้วครับ ผมนะ เราเป็นรองมาเมิดแล้วนะครับ เราเห็นมาคักแล้วนะครับ วันนี้เราแกก็มาปูให้ลูกชายนะครับ ได้ค่าจ้างยังบอกว่า
บ่
บ่ได้ <laughs>
เฮ็ดฟรี
เอ็นฟี่นะครับเอ็นฟี่นะครับ นะ แต่ว่างานนี่ต้องเนียบมันบอลูกไส้สั่งไว้มันบอ โอ้ดูนะครับ ค่าแรงไม่ได้นะครับ แต่ว่าช่างต้องเนียบนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ที่คุณพ่อปูไว้แล้วนะครับ ผม นี่เพิ่นปูไว้แล้วนะครับพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิงนะครับ โอ้นี่ห้องนอนนะ คุณพ่อเราปูไว้แล้วนะครับ อืมเป็นสีขาวนะครับ บ้านจะเป็นโทนขาวนะครับ ก็เจ้าของบ้านก็คนดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะดีนะครับ อันนี้เจ้าของบ้านนะเป็นยังคือเฮ็ดแต่สีขาวเนี่ย
ฮะ
ผู้ชายบริสุทธิ์บ่
แมน
โอ้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เสร็จกำลังจะลองทาสีรองพื้น
เออนี่ไปดู เบิ้งเบิ้งเบิ้งผนังห้องน้ำนะครับ นี่แวววาวนะครับระยิบระยับนะมันมีไฟเปิดซื้อนอกได้บ่นั่น
แมน
นี่ชักโครกนะครับชักโครก
ร้านเสี่ยอ๊อดร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ชักโครกสีสีสวยนะครับ ผมนะฮะอันนี้สั่งตรงจากร้านผมนะครับ มีขายนะครับ กระเบื้องผนังผนังด้วยนะครับ ผมนี่ก็ขัดนะครับ ให้มันละเอียดนะครับนะ จะได้ทาสีอินบอตัวจะทาสีรอบ
แมนครับต้องต้องพัด ให้มันเรียบก่อน
อืม เก็บขอบนะเก็บขอบนะพี่น้องเอฟ
แมนครับ
ซี นะเก็บขอบกระเบื้องนะครับอ่า
ต้องเก็บขอบให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็จะปูนะครับทีมงานข้างนอกก็จะปูนะฮะ เดี๋ยวหน้าต่างอันนี้ห้องข้างนอกนะห้องกระจกนะ อันนี้ต่อไปข้างนอกเออ
แต่ข้างนอกจะเป็นสีเขียว
อ๋อภายนอกจะเป็นสีเขียวนะภายในสีขาวนะครับ
เราเป็นร้านมือถือเราต้องทำให้มัน
เนี่ยเรามาดู อันนี้จะเปิดร้านมือถือนะครับก็จะเป็นโทนสีเขียวนะ เอ ไอ เอส นะฮะ เรามาดูคุณพ่อปูกระเบื้องกันดีกว่านะครับหลักๆผมก็จะพามาดูนะครับหลักการปูกระเบื้องนะครับอันนี้ปูหนาจากเส้นพ่อ
ประมาณสามสี่เส้น
สามสี่เส้นนะครับ
หกก็มี อัน ระดับก็ได้
โนถามพ่อแล้วเป็นงานที่งานหนักพอสมควรนะแต่ว่าค่าจ้างไม่ได้นะ แต่ว่าเจ้าของบ้านต้องการเนียบใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ
พูดแล้วเนาะ
ครับครับ
<laughs> นะ คุณพ่อบอกงานต้องเนียบนะครับทำให้ลูกชายนะครับ ค่าแรงไม่ต้องนะครับ จัดไปนะครับอันนี้ก็ปูนะฮะปูมาแล้วนะ แต่ถ้าเสร็จแล้วยังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับผมนะ อันนี้ด้านข้างนะ ภายนอกนี่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับนะ อ่าออกมาอยู่ตรงพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาได้นะครับ ที่ อ๋อสามแยกไฟแดงหนองแวงใต้นะครับหรือว่าตรงข้ามกับร้านผมนั่นเองนะฮะ ตรงข้ามกับร้านเหรียญทองโฮมพัทนะครับผม นะ ไปมาหาสู่ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นร้านมือถือนะ ทุกแบบทุกสไตล์นะครับทุกยี่ห้อนะครับแบรนด์มือถือดังๆนะครับ Samsung Oppo iPhone นะครับผม สดผ่อนว่ากันอีกทีนะครับรับจำนวนจำนองนะครับจำนองมือ จำนำมือถือนะครับจำนองโฉนดนะครับได้ทุกอย่างนะที่นี่นะครับ เอาทองมาจำก็ได้นะครับได้หมดนะครับ เพราะว่าเราเรารับนะครับ
รับจำนำรถ
เออจำนำรถก็จะจำนำนะครับทำทุกอย่างนะครับที่นี่นะครับอย่างที่คุยกันไว้นะมือถือก็ขายนะครับ
แต่คนคนคนลงทุนคือเสี่ยอ๊อด
อุ้ย ไม่ได้ดอก นะอันนี้อัตราผสมปูนนะอันเหนียวเหนียวเลยเนาะลุง
ครับเดี๋ยวแต่ว่าห้ามก็ต่อยเรื่อยเพราะว่าต่อยเรื่อย
อืม
ปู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 เหลือมันจะให้เสียอย่างก็ต้องบกวนเลย
น่ะ
มันจะแข็ง
เขาเขาต้องมาค้นเขาต้องมาค้นเลี้ยงไว้ยังซีนบ่บ่ให้มันแข็งกันบ่
ครับ
โอ้แสดงว่าลุงนี่งานสบายกว่ามูลบ่นี่
ครับ
เลี่ยงปูน
<laughs> เลี้ยงปูนนะลุงนี่เนี่ยวินาทีค้นปูนอย่างเดียวนะบ่ให้มันแข็งนะครับนะนานาตำแหน่งนี้ คนสีแย่งกันหลายอยู่ในตำแหน่งนี้ <laughs> นะฮะ นี่ก็มาดูนะครับอันนี้ก็เป็นสีทาฝ้านะครับสีรองพื้นนะอันนี้ที่ทาไปแล้วนะครับ ขาวนะครับขาวสวยนะฮะเนียนนะฮะ
ผนังยังไม่เสร็จ
เอ่อผนังยังไม่เสร็จนะครับกำลังจะเก็บสีนะครับเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับ โปรเจกต์นี้คุยกันไว้ว่าจะทำให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะครับนี่ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ
ไม่เสร็จ
ก็คงไม่เสร็จนะครับก็น่าจะนะประมาณกลางเดือนนะครับ
เลื่อนอีกนิดนึง
กลางกลางเดือนหน้านะครับเปิดแน่นอนร้าน มือถือชื่อร้านอะไรนะ
ดี คิว Mobile
พอไหมดู
ดี คิว Mobile
ดี คิว Mobile นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันที่เปิดร้านผมก็ จะมาถ่ายคลิปนะให้ดูนะครับผมนะนี่ผมมามาดูบรรยากาศนะครับ ก็ส่งของเตรียมของนะครับฝนก็ยังตกแรงนะครับผมนะ ก็ตกมาซ่องงานดอกมือนี่นะ
ว่า
ทั้งวันนะ
ว่าไปเข้า
ก็ตกตกข้างตกแน่เนาะเพราะว่าได้เฮ็ดแต่อันนี้มันเป็นงานในร่มนะ ดีอย่างหนึ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ ยามเช้านะมันทำงานแต่เช้านะครับ
นี่บอก
อันนี้อันนี้ยังเก็บสีอยู่ทั้งนั้น
นะ บอกจะเอาสีร่องพื้นของน้ำ
อืม
ญาติญาตินี่ล่ะลูกหลานนั่งพอคน
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดูนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
คิดฮอดก่อสร้างต้องเหรียญทองโฮมพลัดอิฐหินปูนทรายก็เหรียญทองโฮมพลัด ครบถูกดีต้องที่เหรียญทองโฮมพลัด